แล้วก็เสื้ออีก2ตัวนะคะ แล้วก็เป็นขายาวช้าง2ตัว ลายขวางขาวดำ1ตัวเป็น3ตัวนะคะโทษทีนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็แวะมา2ร้านแล้วก็เลยไม่แน่ใจว่า เดินตลาดกันนะคะ เสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่รู้จะเอาตัวไหนดีวันนี้จะพาไป เดินตลาดนะคะ พาไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากันค่ะทุกคน ตามมาเลยนะคะ ลายขวางนะคะลายขวาง สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ แม่ฮาวานะคะ ที่ช่องของฮาวาเสาธงใหญ่ค่ะ วันนี้จะพาไป เดินตลาดนะคะ พาไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากันค่ะทุกคน ตามมาเลยนะคะยืดเป็นผ้าธรรมดาก็มีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ แม่ฮาวานะคะ ที่ช่องของฮาวาเสาธงใหญ่ค่ะ นะคะ6ตัว ก็ไว้มีโอกาสก็จะมาซื้อใหม่นะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะเลย ร้านนี้จัด กางเกงมาทั้งหมด1 2 3ข้างในนะคะ เวลาไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ที่ได้คือ ได้กางเกงขาสั้น3ตัวนะคะกางเกงขาสั้น3อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา แวะมาหาซื้อเสื้อผ้าก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอ ร้านนี้จัดกางเกงมาทั้งหมด1 2 3จัดไปกี่ตัวดีล่ะ4ตัวนะคะ เป็นลายขวาง แล้วก็เป็นลายตลาดนะคะ เดินตลาดก็ เป็น ร้านค้าส่งนะคะ เพื่อนๆ ก็ มากันหลายคนนะคะ มากันหลายคนจ่ายเงินกันแล้วนะคะ สรุปแล้วทั้งหมด3 4 5 6ตัวช้าง2ตัว ลายขวางขาวดำ1ตัวเป็น3ตัวนะคะโทษ ทีนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็แวะมา2ร้านแล้วก็เลยไม่แน่ใจว่า เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลายตาไปหมดแล้วเพื่อน <laughs> สาวเขาก็ไปเลือกเองนะคะ ตอนนี้เขากำลังไปเลือกกางเกงขายาวนะคะ จริงๆเข้ามาร้านนี้ตั้งใจจะมาซื้อเสื้อนะคะ เสื้อกล้ามไว้ใส่อันนี้มากันหลายคนนะคะ ก็กำลังเลือกเลยนะคะ มาเลือกกางเกงกัน วันนี้จะพาไป เดินตลาดนะคะ พาไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากันค่ะทุกคน ตามมาเลยนะคะ6ตัว ก็ไว้มีโอกาสก็จะมาซื้อใหม่นะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะวันนี้จะพาไป เดินตลาดนะคะ พาไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากันค่ะทุกคน ตามมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ แม่ฮาวานะคะ ที่ช่องของฮาวาเสาธงใหญ่ค่ะ ส่วนของหลานชายลืมไว้หน้าบ้านลืมไว้บนโต๊ะนะคะ นั่งทำงานนะคะ แล้วก็ลืม คลิปนี้ก็พามาชมตลาดนะคะ ไม่เจอที่ถูกใจนะคะ ก็เลยวันนี้มีโอกาสได้มาเดินโอกาสได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่นะคะ พอดีเด็กๆเขามาซื้อ ใครชอบตัวไหน บอกได้นะ เดี๋ยวจะหิ้วไปฝากนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นครราชสีมานะคะ ทุกคน ยังอยู่ ร้านนี้จัดกางเกงมาทั้งหมด1 2 3ส่วนของหลานชายลืมไว้หน้าบ้านลืมไว้บนโต๊ะนะคะ นั่งทำงานนะคะ แล้วก็ลืม คลิปนี้ก็พามาชมตลาดนะคะ ข้างในนะคะ เวลาไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เพื่อนๆ แต่ที่ได้คือ ได้กางเกงขาสั้น3ตัวนะคะกางเกงขาสั้น3นะคะ6ตัว ก็ไว้มีโอกาสก็จะมาซื้อใหม่นะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะเลย จัดไปกี่ตัวดีล่ะ4ตัวนะคะ เป็นลายขวาง แล้วก็เป็นลายส่วนของหลานชายลืมไว้หน้าบ้านลืมไว้บนโต๊ะนะคะ นั่งทำงานนะคะ แล้วก็ลืม คลิปนี้ก็พามาชมตลาดนะคะ ขออนุญาตเลือกก่อนนะคะ มีทั้งเสื้อยืดก็มีนะคะ เสื้อยืด เป็นผ้าเลยวันนี้ไม่ได้มีเวลาเลือกมากนะคะ ก็เข้าไปเลือกได้ไม่นานก็ จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่า ร้านนี้จัดกางเกงมาทั้งหมด1 2 3ตลาดนะคะ เดินตลาดก็ เป็น ร้านค้าส่งนะคะ เพื่อนๆ ก็ มากันหลายคนนะคะ มากันหลายคนของเล่นนะคะ เพื่อนๆ เด็กๆ พาหลานๆมาซื้อของเล่นกัน ก็เลยมาเลือก กางเกงขาสั้นให้หลานชายหน่อยนะคะ ลายขวางนะคะลายขวาง เดินตลาดกันนะคะ เสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่รู้จะเอาตัวไหนดี ข้างในนะคะ เวลาไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เพื่อนๆ แต่ที่ได้คือ ได้กางเกงขาสั้น3ตัวนะคะกางเกงขาสั้น3ข้างในนะคะ เวลาไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เพื่อนๆ แต่ที่ได้คือ ได้กางเกงขาสั้น3ตัวนะคะกางเกงขาสั้น3นี้จะพาไป เดินตลาดนะคะ พาไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากันค่ะทุกคน ตามมาเลยนะคะ ตลาดนะคะ เดินตลาดก็ เป็น ร้านค้าส่งนะคะ เพื่อนๆ ก็ มากันหลายคนนะคะ มากันหลายคนสาวเขาก็ไปเลือกเองนะคะ ตอนนี้เขากำลังไปเลือกกางเกงขายาวนะคะ จริงๆเข้ามาร้านนี้ตั้งใจจะมาซื้อเสื้อนะคะ เสื้อกล้ามไว้ใส่เลยวันนี้ไม่ได้มีเวลาเลือกมากนะคะ ก็เข้าไปเลือกได้ไม่นานก็ จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่า ร้านนี้จัดกางเกงมาทั้งหมด 1 2 3ของเล่นนะคะเพื่อนๆ เด็กๆพาหลานๆมาซื้อของเล่นกัน ก็เลยมาเลือก กางเกงขาสั้นให้หลานชายหน่อยนะคะ ของเล่นนะคะเพื่อนๆ เด็กๆพาหลานๆมาซื้อของเล่นกัน ก็เลยมาเลือก กางเกงขาสั้นให้หลานชายหน่อยนะคะ ของเล่นนะคะเพื่อนๆ เด็กๆพาหลานๆมาซื้อของเล่นกัน ก็เลยมาเลือก กางเกงขาสั้นให้หลานชายหน่อยนะคะ ดูไว้แล้วนะคะ เป็นลาย ว่า ร้านนี้จัดกางเกงมาทั้งหมด 1 2 3ข้างในนะคะ เวลาไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เพื่อนๆ แต่ที่ได้คือ ได้กางเกงขาสั้น3ตัวนะคะกางเกงขาสั้น3ช้าง2ตัว ลายขวางขาวดำ1ตัวเป็น3ตัวนะคะโทษ ทีนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็แวะมา2ร้านแล้วก็เลยไม่แน่ใจวันเสาร์เขาก็ไปเลือกเองนะคะ ตอนนี้เขากำลัง ไปเลือกกางเกงขายาวนะคะ จริงๆเข้ามาร้านนี้ตั้งใจจะมาซื้อเสื้อนะคะ เสื้อกล้ามไว้ใส่ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ แม่ฮาวานะคะ ที่ช่องของฮาวาเสาธงใหญ่ค่ะ ลายขวางนะคะลายขวาง ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอตัว ของหลานชาย แล้วก็เป็นกางเกงขายาวอีก1ตัว ของหลานสาวของ ลายขวางนะคะลายขวาง สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแม่ฮาวานะคะ ที่ช่องของฮาวาเสาธงใหญ่ค่ะ เพื่อนใส่อยู่บ้าน พอดีวันนั้นก็พาไปเดินที่ตลาดที่กรุงเทพนะคะ ที่มีนบุรี ก็ยังไม่เจอ จะเป็นดำขาวดำนะคะ เป็นลายขวางนะคะเขาเรียกว่าลายขวางเนาะ ก็ไปใส่อยู่บ้านนะคะ เพื่อนนี้จะพาไปเดินตลาดนะคะ